เวลาห้ามขึ้นจะขึ้นได้ถึงวัด
ถึงครับถึงครับ เดี๋ยวเราดูที่ที่ข้างต้นไม้นะครับ เห็นภาพพระปูนไหมครับ จะขึ้นจากนี้ไปประมาณเกือบสองเมตรแล้วครับ
โปรแกรมเราไปที่วัดเขาเพชรนะครับ
ไม่ไม่ไม่ขึ้นไม่ขึ้นทำไม
ไม่ไม่ขึ้นเลย
ใช่ล่องเลย
ไปเรื่อยๆนะ
ใช่ใช่ล่องแล้วคุยกัน
โอเคเราก็ล่องเรือเรื่อยๆครับ มีอะไรก็สอบถามได้นะครับสงสัยเรื่องอะไรนะครับเอ่อตรงนี้ผักอะไรครับรู้จักไหมเอ่ยผักอะไร ซ้ายมือนะฮะผักอะไร รู้จักไหมเอ่ยผักอะไรครับ ผักตบชวาผักบุ้งผักบุ้ง
ค่ะพอพอพูดถึงผักตบชวานะคะ
ครับ
ทางชุมชนของเรานะคะ ก็ได้นำเอ่อผักตบชวาเนี่ยมาทำการท่องเที่ยวด้วย พี่ๆคงจะงงเนาะว่าเราเอามาทำอะไร ก็คือที่ชุมชนของเราเนี่ยเอ่อนำผักตบชวาเนี่ยค่ะมาสร้างมูลค่าเพิ่มนะคะให้เป็นสินค้านะคะเอ่อขายในชุมชนหรือเป็นสินค้าผลิตภัณฑ์โอท็อปเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือไม่ว่าจะเป็นนำมาจากสานนะคะ เป็นหมวกเป็นกระเป๋าและของใช้นะคะเฟอร์นิเจอร์นะคะใช่ค่ะ
ที่เห็นนี่ฮะ
ก็จะขายให้เอ่อผู้ที่มาเยือนมาเที่ยวชุมชนของเรานะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างเลยก็คือจะเป็นน้องใหม่ แต่ว่าก็ทำกันมาหลายปีแล้วค่ะ ก็นำผักตบชวาเนี่ยค่ะมาทำเป็นเอ่อกันกระแทกนะคะเอ่อที่ชุมชนเราเนี่ยมีของขายด้วย ของขายก็จะเอ่อจะมีพวกผลิตภัณฑ์น้ำพริกนะคะ น้ำพริกเผาใบนา น้ำพริกเผาปลาม้านะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ขนมทองพับเนี่ยเวลามีลูกค้านะคะที่สั่งออนไลน์นะคะ เราก็เอ่อย้อนไปเมื่อก่อนเราก็ยังมีการใช้พลาสติกเนาะแต่พอเรามาเปลี่ยนมาใช้เป็นผักตบชวาเนี่ยเรามาหั่นและเราไปตากแดดเอ่อเราสามารถนำมาแทนพลาสติกได้ค่ะ แล้วก็เอ่อนวัตกรรมไปอีกหนึ่งอย่างก็คือนำผักตบชวาเนี่ยนำมาทำเป็นกระดาษสานะคะ และเราก็เกิดเป็นเอ่อเอากระดาษสาเนี่ยนำมาปั๊มเป็นถ้วยจานชามนะคะเอ่อซึ่งใช้ในในชุมชนของเราก่อน
เขาเรียกว่าจานรักโลกหรือจานบี
ใช่
ซี ซี นะครับเป็นการอนุรักษ์สิ่งสิ่งแวดล้อม
ใช่ค่ะ ถ้วยจานชามเหมือนกัน อย่างที่ชุมชนหนูก็จะใช้วัสดุที่เรามีและก็หาได้โดยที่ไม่ต้องเสียเงินนะคะ
เห็นไหมว่าเราใช้วัสดุในพื้นที่ของเราที่มีอยู่ฮะ
ก็ ใช่ใช่
เช่นเรามีอะไรบ้างนี่เรามีพวกกาบ
อ่ากาบหมาก
กับกับหมากก็มีฮะ
ภาคกลางก็จะมีกาบหมาก เพราะว่ายังยังมีคนที่ยังยังกินหมากอยู่เนาะ
ใช่ นะครับ ครับ หรือใบสักก็ได้นะครับสักก็ได้ครับ
ใบสักก็นำมาปั๊มได้ค่ะ
ครับตอนนี้อย่างเงี้ยเรามีต้นอ้อฮะซ้ายมือต้นอ้อใช่ไหม
ใบตองได้หมดเลย ใช่
ต้นอ้อที่เรามาทำเป็นเป็นเป็นหลอดดูดบี
หลอดดูดน้ำได้ปรับเปลี่ยนนะคะก็คือเมื่อก่อนใช้เอ่อหลอดเป็นพลาสติกเนาะเราก็เปลี่ยนเปลี่ยนหมดเลยเปลี่ยนมาเป็นหลอดที่มาจากต้นอ้อนะคะ
ซี จีได้นะครับ ครับ พลาสติกใช่ ครับ ครับใช้มือขึ้นเราเนี่ยฮะต้นอ้อเนี่ยฮะครับนี่ฮะ
ใช่ค่ะต้นที่เป็นดอกๆเนี่ยนะคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ดอกก็ไปทำอะไรได้เนี่ยดอกก็ใช้ได้นะเดี๋ยวเราใช้ลำลำต้นเนี่ยไปไปทำ
ไม่กวาดไงคะกวาดดอกอ้อ
ทำให้กวาดก็ได้ใช่ใช่ครับ แล้วก็ในเรื่องของ low carbon ด้วยครับเราเอาสิ่งที่มีอยู่ในในในพื้นที่ในท้องถิ่นเราเนี่ยมานำมาทำเป็นวัสดุที่มีมีประโยชน์และมีคุณค่าด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ เราก็พยายามที่จะปรับแล้วก็ลดเนาะ
ครับแล้วก็ยังเราไปถ่ายกันเรียนรู้ด้วยให้
ใช่ ใช่ค่ะ
ชุมชนอื่นที่ที่มาที่เที่ยวด้วยกัน
ตั้งนั้นมันอันตราย
วางได้ครับวางได้วางได้
ว่า
เราก็
ไปพัฒนาต่อ
วางได้ครับวางได้
เนาะเราก็ใช้ทรัพยากรที่เรา
ยอดได้
ลูกปูปั๊ม
มีอยู่เนี่ยค่ะมาทำท่องเที่ยว
อีน้องนั่นไอ
โดยที่เราไม่ต้องไป
ไออยู่เนี่ยไปน้ำผงเอาไว้
ไปเสียเงินซื้อเนาะหรือว่าความ
อ่าใช่ใช่
แน่
ทาง
ใช่เนี่ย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 
แน่แน่
แต่เราพยายามที่ต่อ
เนี่ยเนี่ย
หวักน้องว่าแล้วนะ
ยอดไปเรื่อยๆค่ะ มีอะไรอะค่ะเราก็เอามาทำท่องเที่ยวได้นะคะ
โอ้ยอย่าไปว่าอย่าไปว่ามันก็ตกไปไหน
เราก็จะแบบว่าเอ่อ
อ๋อ ตกน้ำไม่รับผิดชอบนะ
ถ้าเกิดเป็นชาเป็นเชิง
ไม่รับผิดชอบแต่เราว่าจริงตกน้ำไม่ไหล
นะคะ ต้นอ้อเนี่ยก็ก็ขายได้นะคะ
ตกไฟก็
อ่าหลอดละห้าบาท
ตก
ไม่ไม่
ค่ะ
มันจมมันจมตกน้ำก็จมเลยมันไม่ไหล
แล้วแต่ขนาดของเขาอะค่ะ เวลาเรามาแปรรูปเป็นหลอดแล้วค่ะ มันก็สามารถสร้างอ่ามูลค่าเพิ่มให้ ตอนนี้ก็นำไปขายใน Shopee นะคะ
นี่น้ำท่วมมาน้ำ
ก็
แล้วถ้าเราใช้ถุงเดียวเนี่ยเราสามารถใช้ซ้ำได้สองถึงสามครั้ง
กระแสตอบรับก็ดี ใช่ มันเป็นหลอดส่วนตัว มันเกิดมาอ่ามันแนวคิดเนี้ยค่ะ มันเกิดขึ้นตอนที่เราโควิดเนาะ เราอยากมีเอาของใช้ที่ซึ่งเป็นส่วนตัว เมื่อก่อนเวลามีนักท่องเที่ยวมาเนี่ย
ใช่
เราก็ก็อยากจะให้เขาแบบได้ใช้หลอดซึ่งเป็นหลอดของเขาเองอะค่ะ
นั่นนี่ อันน้ำโขงก็ได้มันไหลเกี่ยว
พอเขาทำเสร็จแล้วเขาก็ต้มเนาะ แล้วเขาก็เอามาใช้เป็นของส่วนตัว ก็จะไม่ได้หมดกับใคร ค่ะ วัสดุก็ถ้วยจานชามทานเสร็จแล้วเราก็สามารถอ่าทิ้งเป็นอ่าวัสดุ รักโลกได้นะคะ ไม่ได้ทำลายสิ่งแวดล้อมค่ะ
เป็น ลูกหลานของท่านเอง
ครับแม่น้ำสายนี้ทราบไหมครับว่าในถ้าย้อนไปอีกเป็นร้อยปีเมื่อปีพศสอง สองสี่สี่เจ็ดนะครับเราเป็นแม่น้ำที่ท่านพ่อหลวงรห้าของเราได้เคยมาตึกประพาสต้นที่นี่นะครับผ่านผ่านเส้นนี้ด้วยนะครับในในสมัยนั้นนะครับ ปีสองสี่สี่เจ็ดร้อยปีมาแล้วนะครับ แล้วก็เมื่อปีสองสามสองสามเจ็ดสี่นะฮะท่านสุนทรภู่ก็เคยมาเป็นพื้นที่ว่านิราศสุพรรณ
นี่ล่าสุดค่ะ
นะฮะ ท่านได้มาแต่งบทบทโคลงบทกะนิราศสุพรรณบทบทกล่าวบทโคลง
เมื่อท่านอ่าผ่านของจุด
ในสมัยก่อนนะครับ
ของชุมชนบ้านแหลมก็จะมี
หลายบทด้วยกันนะครับ
อ่าที่บทที่ผ่านของ